เรียนคณะกรรมการ คณะกรรมการเลือกตั้ง ฝ่ายจัดการสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขกาฬสินธุ์ จำกัด และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมคณะกรรมการเลือกตั้งประจำปี พุทธศักราช 2567 เพื่อเตรียมความพร้อมการเลือกตั้งคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขกาฬสินธุ์ จำกัด ชุดที่ 33/2568 ซึ่งสหกรณ์มีสมาชิกมีสิทธิ์เลือกตั้งในแต่ละเขตดังนี้ค่ะ จำนวนสมาชิกที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในแต่ละเขต เขตที่ 1 จำนวน 1,635 ราย เขตที่ 2 จำนวน 1,934 ราย รูปแบบการเลือกตั้งมี 1 รูปแบบ 1. กรรมการแบบแบ่งเขต สมาชิกทุกคนภายในเขตเลือกตั้ง การรับสมัครเลือกตั้งปี 2567 กรรมการการแบ่งเขต เขตที่ 1 สมัคร 7 คน เลือกได้ 4 คน เขตที่ 2 สมัคร 8 คน เลือกได้ 4 คน การเตรียมการและการเลือกตั้ง ข้อที่ 1 ประชุมรับทราบวิธีการจัดการเลือกตั้งคณะกรรมการ ข้อที่ 2 ปิดประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในแต่ละหน่วย เพื่อประกาศให้สมาชิกทราบล่วงหน้า ข้อที่ 3 ปิดใบสมัครผู้สมัครรับการเลือกตั้ง 1 กลุ่ม เพื่อประกาศให้สมาชิกทราบล่วงหน้า ข้อที่ 4 รับหีบ รับบัตรเลือกตั้ง อุปกรณ์การเลือกตั้งและนับคะแนน ข้อที่ 5 เตรียมทะเบียนรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เพื่อให้ผู้มาใช้สิทธิ์ลงชื่อวันเลือกตั้ง ข้อที่ 6 เตรียมบริเวณ สถานที่เลือกตั้ง ข้อที่ 7 ดำเนินการเลือกตั้งตามรูปแบบที่กำหนด ข้อที่ 8 ดำเนินการนับคะแนนตามหน่วยที่กำหนด ข้อที่ 9 ตรวจสอบความถูกต้องของคะแนนและบัตรต่างๆ ข้อที่ 10 สรุปผลการนับคะแนนตามแบบสรุป ข้อที่ 11 นำส่งผลการนับคะแนนพร้อมเอกสารต่างๆ ให้กรรมการที่สำนักงาน ตัวอย่างการจัดบริเวณเลือกตั้ง 1. ตรวจสอบรายชื่อผู้รับสมัครและรายชื่อสมาชิกที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง 2. ลงชื่อรับบัตรเลือกตั้ง 3. เข้าคูหากากบาท 4. หย่อนบัตรเลือกตั้งใส่หีบรับบัตรแบบแบ่งเขต ตัวอย่างการจัดบริเวณนับคะแนน กระดานนับคะแนนกรรมการแบบแบ่งเขต กรรมการเขียนคะแนน 1 คน กรรมการขานคะแนน กรรมการตรวจบัตร กรรมการตรวจเช็คคะแนนในกระดาษ กล่องรับบัตรดี กล่องรับบัตรเสีย กล่องรับบัตรไม่ลงคะแนน แบบสรุปผลการนับคะแนนเลือกตั้ง เขตเลือกตั้งที่ 1 กรรมการแบบแบ่งเขต ผู้มีสิทธิเลือกตั้งทั้งหมดกี่คน บัตรดีกี่บัตร บัตรเสียกี่บัตร บัตรไม่ลงคะแนนกี่บัตร รวมกี่บัตร ผลการนับคะแนน เบอร์ 1 ได้กี่คะแนน เบอร์ 2 ได้กี่คะแนน เบอร์ 3 ได้กี่คะแนน รวมคะแนนทั้งหมดกี่คะแนน การเตรียมการและการเลือกตั้ง ข้อที่ 1 หีบที่ใช้ในการรับบัตรเลือกตั้งเขต 1 ใช้หีบ 1 ใบ 1 สี คือสีฟ้า ข้อที่ 2 หีบที่ใช้ในการรับบัตรเลือกตั้งเขต 2 ใช้หีบ 1 ใบ 1 สี คือสีเขียว บัตรที่ใช้ในการเลือกตั้ง กรรมการแบบแบ่งเขตเขต 1 ใช้บัตร 1 ใบ สีฟ้า ตามตัวอย่าง บัตรที่ใช้ในการเลือกตั้ง กรรมการแบบแบ่งเขต เขต 2 ใช้ 1 ใบ สีเขียว ตามตัวอย่าง ตัวอย่างแนวทางการวินิจฉัยลักษณะบัตรดีและบัตรเสีย ตัวอย่างแบบฟอร์มการขอย้ายหน่วยเลือกตั้งตามตัวอย่าง กรณีสมาชิกมีความประสงค์ขอย้ายหน่วยเลือกตั้ง ให้เขียนแบบฟอร์มการขอย้ายหน่วยเลือกตั้ง จากนั้นให้ประธาน คณะกรรมการเลือกตั้ง ประสานมายังสหกรณ์ เพื่อผู้จัดการจะดำเนินการแจ้งไปยังหน่วยเลือกตั้งเดิม ให้ตัดรายชื่อออกจากทะเบียนรายชื่อ แล้วท่านค่อยใช้สิทธิเลือกตั้ง วันเวลาการเลือกตั้งและหน่วยนับคะแนน ข้อที่ 1 สรรหาล่วงหน้าวันเสาร์ที่ 16 พฤศจิกายน 2567 เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ณ สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขกาฬสินธุ์จำกัด ข้อที่ 2 สรรหาจริง วันอังคารที่ 19 พฤศจิกายน 2567 เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งทุกหน่วย ข้อที่ 3 หน่วยนับคะแนน เขต 1 นับคะแนนที่โรงพยาบาลสมเด็จ และโรงพยาบาลยุพราชกุฉินารายณ์ เขต 2 นับคะแนนที่โรงพยาบาลยางตลาด โรงพยาบาลกมลาไสย และที่สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขกาฬสินธุ์จำกัด เอกสารที่กกต.จะได้รับ ข้อที่ 1 เอกสารนำเสนอในการประชุมกกต.คือเอกสารชุดที่ใช้ในการประชุมวันนี้ ข้อที่ 2 ภาพประกาศรายชื่อผู้ลงสมัครกรรมการแบบแบ่งเขตในเขตของท่าน ให้นำไปติดประกาศในหน่วยเลือกตั้งของท่าน โดยสหกรณ์จะมอบให้ท่านในวันนี้ ข้อที่ 3 รายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้ง สหกรณ์ส่งลิงก์ให้ประธานหน่วยช่วยตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนฉบับจริง กรรมการผู้ที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่ง จะนำไปยังหน่วยเลือกตั้งในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 ข้อที่ 4 ตัวอย่างแนวทางการวินิจฉัยลักษณะบัตรดีและบัตรเสีย ให้นำไปติดประกาศในหน่วยเลือกตั้งของท่าน โดยสหกรณ์จะมอบให้ท่านในวันนี้ ข้อที่ 5 แบบฟอร์มขอย้ายหน่วยเลือกตั้ง กรณีสมาชิกมีความประสงค์ขอย้ายหน่วยเลือกตั้ง ณ วันเลือกตั้ง ให้เขียนแบบฟอร์มขอย้ายหน่วยเลือกตั้ง ณ หน่วยที่ท่านประสงค์จะเลือกตั้ง จากนั้นให้กกต.ประจำหน่วยเลือกตั้งนั้นประสานมายังสหกรณ์ เพื่อผู้จัดการจะดำเนินการแจ้งไปยังหน่วยเลือกตั้งเดิม ให้ตัดรายชื่อออกจากทะเบียนรายชื่อ ซึ่งกรรมการผู้ที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งจะนำไปส่งยังหน่วยเลือกตั้งในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 ข้อที่ 6 หนังสือขออนุญาตใช้สถานที่เลือกตั้ง ฝ่ายจัดการดำเนินการส่งไปยังสังกัดเรียบร้อยแล้ว ข้อที่ 7 หนังสือขออนุญาตให้กกต.ปฏิบัติหน้าที่ ฝ่ายจัดการดำเนินการส่งไปยังสังกัดเรียบร้อยแล้ว ข้อที่ 8 อุปกรณ์การเลือกตั้ง ท่านจะได้รับในวันนี้หลังประชุมเสร็จ ข้อที่ 9 บัตรเลือกตั้ง เอกสารการนับคะแนน และค่าตอบแทน กรรมการผู้ที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่ง จะนำไปส่งยังหน่วยเลือกตั้งในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 ข้อที่ 10 กรณีเลือกตั้งล่วงหน้า วันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ณ สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขกาฬสินธุ์จำกัด โดยกกต.สสจ.กาฬสินธุ์ สสอ.เมืองกาฬสินธุ์ โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ และประธานหน่วย โรงพยาบาลกาฬสินธุ์เป็นผู้ดำเนินการ โดยมีประธานหน่วยโรงพยาบาลกาฬสินธุ์เป็นผู้จ่ายเงิน ข้อที่ 11 คำสั่งที่ 27/2567 แต่งตั้งคณะกรรมการการเลือกตั้ง ท่านจะได้รับในวันนี้ ข้อที่ 12 รายชื่อพร้อมเบอร์โทรคณะกรรมการดำเนินการ ชุดที่ 32/2567 ท่านจะได้รับในวันนี้ ข้อที่ 13 เบอร์โทรผู้จัดการ กรณีประสานเร่งด่วน และอื่นๆ คุณสุมนตาพรไตรศักดิ์ โทร 095 503 6481 ข้อที่ 14 คุณวันลี สิรินาโพ ฝ่ายสำนักงาน โทร 086 458 7697 ข้อที่ 15 คุณพงศกร อุ่นพิกุล ฝ่ายสำนักงาน โทร 080 831 2833 รายละเอียดค่าตอบแทนที่จะได้รับ ข้อที่ 1 ค่าตอบแทนกกต.คนละ 1,000 บาท ข้อที่ 2 ค่าตอบแทนกกต.กลางที่เป็นหน่วยนับคะแนน ณ สหกรณ์ให้คนละ 1,500 บาท ข้อที่ 3 ค่าตอบแทนประธานหน่วยคนละ 1,000 บาท ข้อที่ 4 ค่าตอบแทนหน่วยนับคะแนน 2 หน่วย หน่วยละ 3,500 บาท อำเภอกุฉินารายณ์ อำเภอยางตลาด ข้อที่ 5 ค่าตอบแทนหน่วยนับคะแนน 2 หน่วย หน่วยละ 3,000 บาท อำเภอกมลาไสย อำเภอสมเด็จ ข้อที่ 6 ค่าน้ำมันเชื้อเพลิง จ่ายหน่วยละ 500 บาท จำนวน 19 หน่วย ข้อที่ 7 ค่าวัสดุอุปกรณ์ จ่ายหน่วยเลือกตั้ง 14 หน่วย หน่วยละ 500 บาท